マスターピースを見せてやる。
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับในตา Watsho กับเกม GranblueFantasy ซึ่งวันนี้เราจะอยู่ในตัวละคร Illnott นั่นเองนะครับเป็น New Illnott Summer คือ Summer ที่มาเมื่อ ปีที่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันแล้วกันนะครับผมเพราะเขาได้คะแนนถึง เก้าจุดเก้า เลยนะครับผม และอย่างแรกสุดไหนๆเราก็เปิดตัวมาแล้วนะครับผมเรามาที่ Support Skill ของเขาก่อนเลยนะครับผมให้สังเกตเห็นไหมครับว่าเราจะมีเกจอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ จริงๆ เกจตอนที่คนที่มีกิลจะสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบ เพราะฉะนั้น ความสามารถพิเศษของ Illnott นี่ก็คือเพิ่ม charge bar อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละคร Illnott เป็นตัวละครหลักทีมหลักข้างหน้านั่นเองนะครับผม คราวนี้เราก็จะย้อนกลับไปดูที่ skill ก่อนละกันนะครับผมก็ มาดูที่ skill ที่หนึ่งนะครับผม เขาบอกว่าเป็น Earth Damage ใส่ศัตรูนะครับแล้วก็มี Delay Effect แล้วก็ Remove Buff ของศัตรูหนึ่งครั้งนะครับจะเพิ่มเอฟเฟกต์มากขึ้นเมื่อเราใช้ตอนที่มีตัว buff พิเศษนะครับผม แต่เราเดี๋ยวเรามาดู delay ปกติไปก่อนแล้วกัน
トラほほら。
โอเคเยี่ยมเลยครับอันนี้คือ Support นะครับผม
マスターピースを見せてやる。
Support Skill อีกอันหนึ่งของ Illnott ถ้าเกิดเป็นเป้าหมายการโจมตีของศัตรูจะมี buff ตัวนี้ที่เราต้องการนั่นเองนะครับผมเก็บสูงสุดได้คือ สาม อันเท่านั้นนะ
Okay.
เพราะฉะนั้นการใช้คราวนี้มันจะเป็นการ delay แต่เรา ถ้าใช้ท่าหนึ่งจะเป็น Activate สองครั้งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกที
ほら。少年、
เห็นไหมครับถ้าไม่โดนโจมตีปุ๊บ
見せてやる。
buff ตัวรูปค้างคาวนี้ไม่ขึ้นนะครับผมโอเคเราก็จะกลับมาที่ skill ที่หนึ่งเห็นไหมครับมี เม็ด max อยู่ที่สองเม็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้กดท่านี้เราจะได้ delay สองครั้งเพราะเรามี buff อยู่นั่นเองนะครับผม
濡れろ。
จะขึ้น delay สองตัวนะครับผมแล้วก็สามารถ remove buff ได้อีกสองอันด้วยกันนะครับผม แต่ถ้าเราไม่มี buff เราจะสามารถยิงได้แค่ทีเดียวเท่านั้นนะครับ คราวนี้เราก็จะมาที่ skill ที่สองนั่นเองนะครับผม skill ที่สองก็คือทำให้ทั้งปาร์ตี้ติด Triple Attack แน่นอนนะครับแล้วก็ Burst Earth Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วจะติดสถานะ Short Effect นั่นเองนะครับผมเราต้องใช้ Charge Bar ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนในทีมนะครับผม อ่าเราดูง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมจะทำให้ตัว Berserker นี่มี Charge Bar เต็ม
少年、見せてやる。
เห็นไหมครับก็คือตอนนี้เรามีแล้วนะเรากดได้ไหม ไม่ได้นะครับผมเพราะเกจเราไม่เต็มนั่นเองเพราะฉะนั้นเราควรทำให้เกจเต็มทั้งหมดก่อนถึงจะกดท่าสองได้นั่นเอง
マスターピースを見せてやる。ヘイダーティー。
เห็นไหมครับแล้วเราก็จะติดติดสถานะที่เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับก็คือ charge bar เราจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่แลกกลับมาด้วยการโจมตี Triple Attack Bonus Damage
トラ捉えた。
นั่นเองนะครับผมเห็นไหมเกจจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับแต่มันก็จะมีวิธีแก้อยู่วิธีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูที่แก้นะตอนนี้เราก็กดท่าที่สองไปก่อนนะเหมือนเดิม
ヘイダーティー。
อ่าแล้วก็คราวนี้เราจะใช้ skill clear นั่นเองนะครับผมที่เป็นรูปดอกไม้นี่หรือตัวละครไหนก็ได้ที่สามารถ remove debuff ได้นะครับผมไม่ใช่เฉพาะ skill นี้นะ อันนี้ใช้เฉพาะกับสำหรับคนที่ไม่มีตัวเคลียร์ buff นั่นเองนะครับผมเราก็ต้องใช้ตรงนี้มาใช้ อ่าคราวนี้เราก็ตีนะครับผม
そ、とらえ、とらえた。
เห็นไหมครับคราวนี้เกจเราก็จะเคลื่อนพึ่มแบบเดิมเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะใช้ได้เฉพาะวิธีเคลียร์นะครับผมถ้าเป็นพวกประเภทวิวป้องกันเนี่ยจะไม่ช่วยนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับถ้าใช้ท่านี้ต้องพกเคลียร์ไว้ด้วยแล้วก็ระยะเวลาอยู่ประมาณสี่ turn นะแต่ cooldown อยู่ประมาณสิบสอง turn เลยค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียวนะครับผม และคราวนี้เราจะมาอยู่ที่ skill สุดท้ายนั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็น skill พิเศษที่ไม่สามารถ recast ได้ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับของต่อเกมนะความสามารถมันก็คือการยิงติดสถานะใส่ศัตรูนั่นคือลดพลังโจมตีลดพลัง defense ลด double triple นั่นเองนะครับผมลดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันตี double triple ไม่ได้ใน turn นั้นนะครับผมแล้วก็จะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น เล็กน้อยนะครับจาก Max เอช พี ของศัตรูก็คือเพิ่มอย่างมากก็ประมาณ สามหมื่น นั่นเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาโดนตีกันหน่อยนี้แล้วกันนะครับผมว่าจะลดสักเท่าไหร่นะ
トラほ、ほら。
ก็ประมาณสองแปดสองเจ็ดนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะกดท่าที่สามปุ๊บขึ้นมา
遊び足りないか？
นี่ก็จะ buff เป็นตัวหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมและ buff นี้ศัตรูไม่สามารถรีมูฟได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณห้า turn ในการทำ damage นั่นเองนะครับ มาดูกันหน่อยแล้วกัน
トラほ、そこ。
เห็นครับจากสองเจ็ดกลายกลายเป็นสี่
マスターピースを見せてやる。
สี่กว่าเลยนะครับผมก็คือทำให้เรา damage รุนแรงมากขึ้นแต่เพียงแค่ข้อเสียอย่างเดียวครับคือมีเวลาระยะเวลาแค่ห้า turn เท่านั้นแล้วไม่สามารถ recast ได้นั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทำลายอิลูนัสกันหน่อยละกันอิลูนัสจะมีท่าไม้ตายที่เป็น damage นะครับผมแล้วก็จะมี การ consume buff นั่นเองแต่ตอนนี้เราจะไม่มี buff นะเพราะเราจะทำแบบให้ดูแบบปกติก่อนตอนที่ไม่มี buff จะเป็นไงนะซึ่งถ้าเรามี buff จะ consume เพื่อใช้ท่าหนึ่งยิงขึ้นมานั่นเองนะครับผมอันนี้จะไม่มีนะครับ มาเรามาดูก่อนแบบปกติจะมีผลอะไรไหม
どう？ボムザシステム。
อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ไม้ตายปกติที่ไม่มี buff นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มี buff กันหน่อยแล้วกันนะครับผม เอาละครับเราจะกลับมาตรงที่มีท่าไม้ตายที่มี buff แล้วนะผมมี buff อยู่หนึ่งนะครับผมเรามาดูกันโอเค
ボムザシステム。濡れろ。
เห็นไหมครับ เขาจะ delay ไปหนึ่งจุดนะ แต่นี่คือมันกลับมา turn นี้ก็ศัตรูเพิ่งจะกลับมาทำให้ตายใน turn นี้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นจริงๆผมยังมีข้อสงสัยอยู่ เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่มี buff สองและ buff สามกันนะครับผม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มี buff สองอันขึ้นไปนะครับผม เรามาดูกันดีกว่านะ
ボムザシステム。濡れろ。えいよ。
อ่า เห็นไหมครับ buff เราจะหายไปสองอัน อันนี้คือการการคาดเดาของผมนะ คือเราใช้ไม้ตายใช่ไหมเป็นการ activate ท่าที่หนึ่งนะครับเท่ากับใช้หนึ่ง buff ไปแล้ว แล้วคราวนี้เมื่อเราใช้ท่าที่หนึ่ง ถ้าเรามีอีก buff หนึ่งเราจะยิงซ้ำอีกหนึ่งครั้ง ก็เลยกลายเป็นใช้สอง buff ทำให้ delay ไปสองจุดนั่นเองนะครับผม ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เอาละครับ คราวนี้เราก็มี buff เต็มสามแล้วนะ เรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ボムザシステム。濡れろ。
อ่า เราก็จะเห็นว่ามันก็จะหายไปสองเช่นเดียวกัน แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะเห็นว่าเห็นเป็นเลขสองใช่ไหมครับ เพราะว่าไปกี้ก่อนสุดท้ายเราโดนโจมตี ทุกครั้งที่โจมตีปั๊บจะเพิ่มขึ้นมาหนึ่งนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นบางทีอาจจะหลงๆในจุดนี้ก็ยังไงก็ต้องระวังไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นอิลนอตกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะที่ผมเคยใช้เล่นแน่นอนนะ คนที่อยู่คู่กับอิลนอตก็คือตัวที่ต้องการจะการโจมตีต่อเนื่อง อย่างเช่น job หลักของตัวดันโจเป็นลูชาดอนหรือนักมวยปล้ำนั่นเองนะครับผมเขาจะมีความสามารถในการโจมตีโดยไม่ใช้ turn ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เขาโจมตีต่อเนื่องได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนั่นเองนะครับผม ก็แน่นอนแต่อันเนี้ยเราจะเห็นได้ว่ามาปุ๊บเรายังทำไม่ได้เพราะเรามีแค่ max แค่เจ็ดสิบเท่านั้นครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีนะครับถ้าเรามีอย่างมนต์อสูรอูริเอลเนี่ยเห็นไหมครับจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ charge bar สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือตัวละครอ่า summon แบบไหนก็ได้ที่เพิ่ม charge bar ให้เต็มได้ทันทีใน turn แรกก็ควรมีมานั่นเองนะครับผม อ่าเราก็จะสามารถกดท่าสองของ Illnott ได้เลยนะครับ
ヘイダーティー。
อ่าแล้วคราวนี้ก็อย่าลืมมีเคลียร์ไว้ด้วยนะ เพราะอย่างที่บอก
後でおごる。
การที่เราไม่มี skill skill gauge อะไรเขาเรียกเกจท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น มันจะเป็นเรื่องที่อันตรายมากในการต่อสู้กับบอส เพราะฉะนั้นยังไงต้องมีเคลียร์ไว้ก่อน แล้วก็ลูชาดอร์ก็สามารถโจมตีได้เลย
こう、こう、捉えた。
เห็นไหมครับ มันจะทำให้ทุกตัวในทีม จริงๆผมใส่มาแค่สอง จริงๆเราต้องใส่สี่นะ อันนี้ต้องขออภัยด้วย ถ้าใส่สี่เท่ากับว่าเนี่ยใน turn เนี้ยทุกตัว ทุกตัวสี่ตัวเนี่ยจะโจมตีไปคนละสามฮิตอย่างแน่นอน แล้วก็มี damage แถม แล้วเราค่อยกดโจมตีปกติอีกทีหนึ่งนะครับผม
こう、そこ、そこ。
ก็ถ้า
えいよ。
ก็ถ้าคิดแบบง่ายๆโง่ๆก็อะไรนะสาม สามสี่สิบสองเท่ากับประมาณ turn นั้นเราโจมตีได้ ยี่สิบสี่ฮิตอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราบวก โบนัส damage ก็จะมากกว่า ยี่สิบสี่ฮิตนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่าหรืออย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับเกรดมาเต็มร้อยเพราะว่าผมใช้มวลศูนย์ของเพื่อนเป็นนี่นะพวกหลงนะครับผมจะทำให้เราเกรดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นนะครับผมแต่
Hey ラディ。
stat บางอย่างก็จะลดลงโอเคเราลองกดใช้เห็นไหมครับแล้วก็โดยตัวของหัวหลงนั้นครับเวลาเรากดใช้จะ fill all charge bar เต็มนั่นเองนะครับผม แต่ใช้ปุ๊บผมลืมอะไรไหมผมลืมกดเห็นไหมครับต่อให้ใช้ fill all charge bar เต็ม ตัวเนี้ยถ้ายังมีตัวนี้อยู่ให้ตายเราก็จะไม่สามารถได้ charge bar นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวตัดแบบที่เห็นว่าใช้ได้แล้วกันนะครับผม
でおごるよ。
อ่ะนี่ผมเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะกดใช้ นะครับเราก็จะใช้ได้ charge bar เต็มตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับผม ก็โดยประมาณคร่าวๆของอิลนอตก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็อิลนอตก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าดูจากคะแนนของเกมอ่าเขาเรียก Granblue Game Wish นะครับผมเขาจะให้คะแนน ก็จะมีอยู่สามแบบนะครับผมคืออันแรกอ่ะถ้าผมแปลไม่ผิดคือเหมือนแบบ ใช้เวลาเวลาการต่อสู้ในเกมสั้นอะไรหนึ่งถึงสอง turn อ่ะเขาจะเป็น เอส เอส เพราะว่าเขาสามารถ ทำให้ทั้งทีมโจมตีต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับผม ส่วน Full Auto ก็อยู่ที่ S เพราะท่าก็ยังเอามาใช้งานได้ด้วยกัน ปล่อยให้เขากด slow ยิงได้ ถ้าไม่ตายก็จะ activate ท่าให้ได้ถ้าเรามี buff นั่นเองนะ แต่อันสุดท้ายที่คะแนนเหลือ A ก็คือเจอกับบอสพวกประเภทที่มันเป็น เอช แอล หลังๆ อย่างพวกลูซิเอ่อพวกฟา พวกบาฮามุดอะไรพวกนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับผม อ่างั้นคราวนี้เรามาถามเรื่องความเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันก็แน่นอนนะ อย่างที่คะแนนที่เขาให้แหละ เพราะว่าตัวละครอินโนตมันเหมาะกับการทำ โอ ที เค มากกว่า เพราะว่าที่ผมเสียดายคือ buff ที่สามนะครับ ถ้ามัน recast ได้ด้วย ผมคิดว่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ปัญหาคือมันกลับ recast ไม่ได้ใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเป็นแค่ตัวจังหวะ burst ไม่ใช่ตัวที่เล่นสามารถเล่นได้ยาว แล้วก็เงื่อนไขในการใช้ ท่าที่สองมันดีก็จริง แต่เงื่อนไขจริงๆ มันคือต้องการเสียเกียรติถ้าไม่ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในบอสอะบางตัวมันเราจำเป็นต้องใช้ท่าไม้ตายมากกว่าแคนที่โจมตีต่อเนื่อง อาจจะกลายว่าไม่เหมาะแถมว่าเราต้องเสียหนึ่งสล็อตในการใส่ skill ในการเคลียร์ skill เขาด้วยนะครับผม แต่โดยรวมแล้วถ้าเกิดเอาไปตีปกติตัวทั่วไปผมคิดว่ายังเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้งานง่ายเข้าใจไม่ยาก แล้วก็ทำให้ทีมเราโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วยังอีกอย่างนะครับ เพราะว่าตัวเขาสามารถ delay และ remove buff ซึ่งบอสบางตัวมี buff ที่เราต้องการตัว remove buff เพราะฉะนั้นอิลนอตก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่สามารถช่วยท่านได้นะครับผมด้วยการกด skill ที่หนึ่ง หรือมี buff แล้วกดไม่ตายก็จะใช้ skill ที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไปประมาณเท่านี้นะครับผมก็ถ้าเกิดมีข้อมูลข้อใดที่ผิดพลาดก็ต้องฝากขออภัยและฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับผมว่าพลาดตรงไหนไปบ้างนะครับผม แต่ถ้ามีวิธีไหนในการใช้ Illnott ที่คุ้มค่ากว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะแชร์ข้อมูลกันได้นะครับผม และที่สำคัญนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากผู้ชมท่านใดถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเกม GranblueFantasy กันต่อไปนะครับผม และเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย